โอเคสวัสดีครับทุกคนก็วันนี้น้องบุ๋มไม่อยู่เนาะไปถ่ายงานยังไม่ได้กลับครับ ว่างเพิ่งว่างจริงๆก็จะมาแกะของขวัญคือ Louis Vuitton เขาให้ของขวัญวันปีใหม่ กับวันคริสต์มาสมา ยังไม่ได้แกะจนถึงตอนนี้ครับแต่เห็นแล้วเขาให้มาประมาณ สองสามชิ้นเนาะเป็นขนมอะส่วนใหญ่แล้วก็มีกล่องของขวัญมาหนึ่งอันเดี๋ยวจะมาแกะให้ดูว่ามันคืออะไรนะครับ <laughs> ลุ้นเหมือนกันไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรน่ารักดีแล้วก็ เอ่อช่วงปีที่แล้วอะช่วงสิ้นปีอะเขาให้อันนี้มาก่อนซึ่งอันเนี้ยมันคือเหมือน เหมือนชุดน้ำชาอะไรสักอย่างไม่รู้อะแล้วก็ข้างในหน้าตาเป็นแบบนี้แล้วก็มีมีแก้วมาให้นะแก้วแก้วก็มีลายเขาแบบเนี้ยแล้วก็มีสกรีนก็อันเนี้ยเป็นชิ้นแรกที่ได้มาช่วงประมาณคริสต์มาสครับแล้วก็ ตอนปลายปีก่อนไปเกาหลี เขาให้ เขาให้คู่นี้มาด้วยแล้วก็ให้การ์ดมาแบบที่เห็นเนาะ เอออันเนี้ยเปิดดูแล้วมันคือคุกกี้ มันคือคุกกี้อย่างนี้ เป็นเป็นไส้ไส้แต่ความโชคร้ายก็คือ เพิ่งมาเห็นว่ามันหมดอายุ วันที่สามสิบเอ็ดเดือนสิบสองครับ <laughs> กินไม่ได้ แต่ว่าน่ารักดีก็เก็บมันไว้อย่างนี้แล้วกันไม่ได้กินอีกแล้ว ถ้าถ้าผมรู้นะผมก็จะบ่นบ่นบ่นว่าทำไมไม่ให้หนูกิน <laughs> โอเค อีกอันเนี้ยยังไม่รู้ว่าคืออะไรเดี๋ยวจะแกะนะครับแล้วก็เขาให้เขาให้เค้กมาด้วยแล้วก็มีการ์ดมาน่ารักมากแบบ Happy New Year อะไรสักอย่างก็เค้กหน้าตาเป็นอย่างนี้เขาชื่อ King Cake นะ นี่อันนี้เพิ่งมาอุ้ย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  ไม่เป็นไรมันไม่สกปรกหรอกก็หน้าตาเค้กเป็นอย่างนี้ อันนี้เดี๋ยวจะลองชิมทีหลังนะครับ แต่ว่า ดูแกะของขวัญก่อนอยากรู้ว่าเขาให้อะไรมา การน่ารักด้วย อุ้ยโต๊ะมีแต่ขนม กระดาษสวยมาก ฮ่า ได้กระดาษอะ อะไรไม่รู้ครับ เป็นกล่อง เหมือนกัน หา เขาให้ เหมือน เหมือนถาดใส่ของ ถาดใส่ของเลยครับ เพิ่งได้แกะ อืมเป็นถาดใส่ของครับ เขาให้มาปีใหม่ ก็ น่ารักดีแล้วก็มา เรามาชิมเค้ก ที่ตกกัน เขาบอกมันเป็นเค้กอะไรก็ไม่รู้ที่ดังอ่ะ ของเขานะครับ เหมือนพายเลย อ๋อ เค้กเค้ก อธิบายไม่ถูกจืดๆแข็งๆมันๆฮะ <laughs> โอเค จบ ปีใหม่ของที่ได้มาปีนี้นะครับ จากหลุย